หอม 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 หอมซะเหลือเกิน เย้ายวนมากๆเลย หอมอย่างนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วเห่าก่อนดีกว่า อะไร ใจแอน กำลังพูดอยู่มึงมาสวนอะไรนี่
<laughs> บอกด้วยบอกหน้าด้วย
เฮ้ย กำลังพูดคลาเริ่มเลยทีเดียวสวัสดียามเช้านะครับทุกท่านนะเช้าวันนี้ก็ นะ ได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยแต่ครับเดินตามมาเธอช่วยบอกฉันหน่อยสิจ้าว่าเธอกำลังรังสรรค์เมนูอะไรให้ฉันได้รับประทานในเช้านี้
กำลัง นี่คือ
โอ้โหสุดยอดเลย
ปิ้ งปลาแซลมอน
อะไรคือปิ้งปลาแซลมอน ยัง อะไรคือปิ้งปลาแซลมอน
<laughs>
ปลาห้า
บอระ
ปิ้งปลาห้ากะ
ใช่
อ๋อนี่ทุกท่าน
ปลาแซลมอนปลาห้าเห็นไหม
ปิ้งปลาห้า
ดู พุ่งมาแล้ว
ปิ้งใบตองด้วยนะ ประเด็นคือปิ้งด้วยใบตองหอมขนาดเลย กลิ่นความเค็มนี่แบบโชยมาเลยอ่ะ
<laughs>
ได้แช่น้ำไหมนี่
แช่
แช่แหละเพราะว่าปลาเค็มพวกเนี้ย เราซื้อมาก่อนเราปิ้งเราอะไรเนี่ยทำเมนูเนี่ยต้องแช่น้ำก่อน ไม่งั้นแล้วเจ้าเอ้ย
<laughs>
ลิ้นชาเลย
เยอะนะ
เพราะว่ามัน
ได้กินข้าวเยอะนะ
แต่ว่าเรากินปลาร้ากินพวกปลาเค็มเอ๊ะหรือว่าเราใช่แล้ว พี่เป็นหนุ่มวัยทอง <laughs> กินกับข้าวอย่างอื่นเริ่มไม่อร่อยแล้วอะเริ่มกินแต่น้ำพริกเริ่มกินแต่ปลาห้าเริ่มกินอะไรแบบนี้แล้วอะ เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าใช่เอ๊ะ ไม่นะ ไม่นะฉันยังวัยรุ่นอยู่นะ ไม่นะ ช่วยฉันด้วย
ว่าจนงอยังจะมาเนิบมานี่
ไม่นะ
พ่อใหญ่นี่
โธ่ไม่น่าเลยฉันยังวัยรุ่นอยู่เลย
รุ่นไหน
รุ่นไหนไม่รู้
<laughs>
ช่างมันเถอะกาลเวลายังไงเสีย เราก็ไปห้ามมันไม่ได้หรอก
รุ่นเด้อ
เราก็อยู่กันแบบนี้แหละอยู่กันแบบมีความสุขใครจะว่ายังไงก็ ขอโทษขออภัยถ้าไม่ถูกใจก็ขอโทษเอาขออภัยแต่ถ้าถูกใจก็ ขอบคุณมากๆนะฮะอ่ะ หลังจากนี้ไปเราก็จะทำการปิ้งเสร็จยังจะได้พาไปทำภารกิจ สุกยังนี่รอก่อนนี่
ยังนะยังจักหน่อยไว้
เอาเหรอ นะครับผมก็จะชวนคุณปุ้ยไป ทำภารกิจเล็กน้อยยามเช้า
อือหืออะไรนกเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปทำอะไร ตอนนี้ก็ รอคุณทำปิ้งเสร็จก่อนนะครับ เพราะว่า เช้านี้เราก็จะจัดเมนู
ปลาร้าปิ้ง มีปลาร้าปิ้ง
มีปลาห้าปิ้ง แค่นี้เหรอเช้านี้
มีอีกเมนูนึง
อ๋อ
ยังอีกเมนูนึง
โอเค ไม่เป็นไรค่อยอุ้ยไฟลุก ไฟลุกชูแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอ้โหแรงไปแรงไป โอ้โหแรงไปเธอ
ไปห่างๆเลย ไหน
เมื่อไหร่เราจะได้เกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
แต่ว่าคุณไปดูใกล้ๆสิเม็ดมันเต็มแล้วก็มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะ
ใช่ ถ้าเราปล่อยน้ำออกอ่ะ มันก็จะสุกเลย มันก็จะเหลืองเลยข้าวเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ ตอนนี้คือมันใกล้กับเทศกาลด้วยอะไรด้วย ราคาข้าวมันยังไม่ออกมาด้วยอะไรด้วย ก็เลยเอาน้ำเลี้ยงประคองไว้นี่เห็นไหมนี่
ฮะ
นี่ น้ำนี่สูตรเทคนิคเนี่ย เราเลี้ยงน้ำไว้ในนาเนี่ย ข้าวก็ยังเขียว และอีกอย่างมันเต็ม แต่ว่ามันไม่ได้เต็มทั้งหมด มันเต็มแค่บางส่วน ถ้าเราเอาแบบปล่อยน้ำออกจากนาปุ๊บ ข้าวมันก็จะเหลืองเขียวฉ่ำเลย เต่งตึงเลยแหละ งามเลยแหละ เห็นพ่อแม่เขาทำนะ
<laughs>
เราก็จำไว้เนาะ เราก็ศึกษาไว้อนาคตเรานี่แหละทำ ใครจะทำ ทำอะไรทำหนาเนาะ เราคุณปุ้ย ปลาลิงก่อนนะครับ ปลาลิงยามเช้าก่อน หอมจริงนะ แต่เขาว่ามันน่าจะสุกแล้วใบไม้มันแห้งแล้วนะ พอเหอะ อย่าไปอะไรมาก ปลาร้ามันหมักมันเนื้อมันเปื่อยอยู่แล้ว ปิ้งหน่อยเดียวมันก็สุกแล้ว เงียบเงียบฟังเสียงนก
นกมาแล้วนกมาแล้ว
บอกว่าให้เงียบ หยุด อย่าพูด ยังอีก
เจ้าของ
<laughs> ยังไม่หยุดอีก
ปิ้งหรือลมควัน
ไม่รู้เธอแล้ว แต่ตอนนี้ค่อยไม่ไหวแล้วเนี่ยควันเข้ามาทางคอยเต็มๆเลยตอนเนี้ย ออกมาไกลๆก่อน
ปิ้งหรือลมควัน
หันหน้ามาเนี่ย มันจะเอียงทำไม เอียงเพื่อ เอียงเพื่อ ฮะ
จะเอียงเอาถ่าน
จะเร่งเคลียร์งาน ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยจะมาทำของตัวเองไม่ได้ทำเลยไม่ได้หยุดเลย แต่ก่อนเคยเห็นแต่เขานะพวกแบบช่างอะทำงานอะรับงานอะทำบ้านให้คนอื่นนี่โอ้สวยทุกคน บ้านตัวเองสภาพดูไม่ได้เลยช่างแต่ละคน
ดูดิสภาพ
<laughs> จริง พอได้ทำงานแล้วปุ๊บเอ้ยทำของตัวเองมันจะไม่มีเวลาทำเลยแล้วอีกอย่างมันยังไงอ่ะพอจะหยุดแล้ว เฮ้ยพักก่อนเหนื่อยอะไรแบบเนี้ย มันเป็นแบบนี้นะครับไอ้ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะแต่ก็อยากทำแต่ว่าเฮ้ยพักผ่อนสักหน่อยไปไปมาๆอ้าวหมดวันซะแล้ว แต่ว่าเราไปทำงานให้เขาอ่ะมันก็อย่างว่าแหละมันก็ต้อง บังคับด้วยเนาะอะไรด้วยเนาะเราทำให้เขามันก็ต้องทำให้ดีไม่งั้นเขาก็ไม่จ้างเราเราก็ต้องแบบนี้แหละมันก็เลย
ได้
หรือว่าเฉพาะเราคนเดียวหรือเปล่าว่าที่เป็นแบบนี้อาจจะไม่ใช่ช่างทุกคนแหละนะครับอาจจะเป็นแค่ผมหรือเปล่านะที่เป็นแบบนี้
แต่บ้านเจ้าของก็ต้องทำให้ดีหน่อยสิ
จ้ารู้อยู่ถึงเวลาก็จะจัดอยู่ดอก
ยังนะ มันดูฉ่ำๆอยู่เลย
ก็นั่นแหละให้มันมีช่ำๆหน่อยดิให้มันมีสีสัน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอา
<laughs> เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ดีใจมาจากไหน
ดูคุณจับเชือกด้วยเขาจะออกข้างนอก
ดีใจ ต่อไปครับ ลงนาลงนา ไปเลย โน่นลงข้างโน่นเลย ที่กินเยอะแยะเบื่อแล้วไงนี่ เซ็งอะดิไม่อยากอยู่กับที่แล้ว เพราะว่าอยู่แต่กับตรงนี้หลายวันแล้ว <laughs> ตั้งแต่เกี่ยวข้าวนี่คืออยู่กันแต่ตรงนี้เลยไม่ได้ไปไหนเลย นู่นพี่ๆเขาก็ยังอยู่ตรงนู้นกันเต็มเลยนู่น นู่น แหมตัวเองนี่ จะย้ายสถานที่อย่างเดียวเลยนะพ่อคุณ เอาเธอมีแต่เธอแหละที่ไปอ่ะ กินเปลือกแตงโม ไปลูกใครลูกมัน
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปทางนู้น ไปทางนู้น
โอ้ย ใจแอนก็เยี่ยวฉี่แล้วเนอะ โน่น
ไอ้ใจแอนเยี่ยวทั้งวันเลยวันเนี้ย ตั้งแต่ตื่นมา
เออ ดีเลยแหละ อ่ะ ไปซะ แม่ลูกเธอ เดี๋ยวฉันจะไปดูปิ้งให้นะ อ่ะ ทุกท่านก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ขอขอบคุณที่รับชมเธอ สวัสดีจ้า ไป พาลูกพาเต้าลงไร่ลงนาได้แล้วนะครับ ผมก็จะไปดูปิ้งนะฮะ ทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม